ตอนนี้ทุกคนกำลังซีเรียสครับ
เอาหลุด
อุตสาหภาคไทยครับ หลุดไปแล้วหนึ่ง
บอกโอ้เบ็ด
แล้วอีกหนึ่ง
สองเทือสามเทือแล้ว หลุดเนี่ย เบ็ดบ่คม
โอ้ตัวนี้ถ้าจะตัวใหญ่ครับ พี่แนบของเราตอนนี้กำลังอัดปลาครับกำลังเยอะกับปลา เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูหน้าพี่แนบชัดๆ
แอบ ดูพอปันติ้งเหนียวไหล บ่หลุดเลย มันเลยบ่ถือแถวมัน ปลาไทยๆมันผู้เรียนตับปลา
ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
แล้วลูกเดี๋ยว
เราได้นางเอกขี่ม้าขาวมาช่วยในการตักปลาขึ้นครับ
เสียละลูก เอาแม่ไปหยิบ อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง เดี๋ยว ยก เดี๋ยว มันหนักเล็ก
ลากลากลาก
โอ้ตัวนี้3 กิโลได้ครับดูกันชัด
มาแม่ถือนี่ให้
ๆดูกันชัดๆไปเลย
ไม่มีผ้าบ่ลูก
ใจเย็นเย็น
เหยียบ
ยังไม่ยอมแพ้ครับ
เหยียบเอ้ยหางมันไว้อาร์ตเหยียบหางมันไว้นิดนึงเออ เห็นหุ่งมาเลย
โอ้
หลุดไหม